ค่ะเพราะว่าเราเป็นอธิปไตยของเราแผนที่ของเราเป็นสีขาในสหประชาชาติจริงๆเราไม่ต้องไปจริงๆเราต้องไปค่ะเราไม่ต้องไปอันนี้เขาจะโดนลากไปพันิกาเวลาเราพูดเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศค่คลิปนี้ผมขออนุญาตแย้งคุณเราต้องไปเราไม่ไปคุณชอบพันธิกานิดนึงนะครับผมขออนุญาตนะครับเนื่องด้วยผมเนี่ยมีแนวคิดที่มีมุมมองเห็นด้วยกับบางส่วนกับที่คุณชอบพันนิกาพูดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเห็นคล้องต้องกันแต่มีบางส่วนเนี่ยผมอยากให้ปรับนิดนึงนะครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยตามหลักรัฐศาสตร์ร i r 1า1เนี่ยนะครับผมอยากจะบอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นร้อยเปที่ว่าเราต้องไปอำนาจศาส์โลกหรือต้องไปยอมรับอำนาจศาลตร์โลกหรือว่าต้องไปศาสตร์โลกเลยนะครับไม่งั้นเราจะเสียเปรียบในเวทีโลกอันนี้เป็นตระกาศคิดที่มันยังยังไม่กว้างพอมากพอที่จะสามารถตีครบได้ว่าประเทศไทย,ยจะสามารถรักษาธิปไตยได้หรือเปล่านะครับคือต้องบอกก่อนอย่างในเรื่องของ ICJ เนี่ยตามหลักรัฐศาสตร์101เนี่ยนะครับ รัฐชาติสมัยใหม่ในการที่จะเป็นประเทศได้หนึ่งต้องมีการยอมรับจากนานาชาติถูกต้องแต่กว่าจะมาเป็นประเทศไทยทุกวันนี้เราก็ได้รับการยอมรับจากนานาชาติอยู่แล้วครับเราอยู่ในสาประชาชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเพราะเราไม่ได้อยู่ในช่วงระหว่างการจัดตั้งประเทศนะครับผมกว่าจะมาเป็นรัฐจนถึงประเทศประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในสหประชาชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาคิดย้อนไปถึงเรื่องของที่ว่ารัฐชาติสมัยใหม่ในการที่จะเป็นรัฐได้เนี่ยเป็นเมียธิยปไตยได้เนี่ยคือต้องได้รับการยยออมรับจาาาากนนชติู้่แลว แต่มันอยู่ที่ว่าตรงนี้ไอ้ข้อต่อสู้ในสารโลกเนี่ยเราต้องไปพูดคุยเจราจากันต่อซึ่งสารโลกเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวชี้ชเป็นชี้ตายคําเดียวที่ว่าจะทุกอย่างจะถูกหมดเพราะสารโลกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็น just direction หรือว่าการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมหรือเอ็นเอไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เนื่องจากเอกสารเนี่ยมันมีทางหลายฝ่ายเนี่ยให้ความเห็นมาค่อนข้างที่จะคล้ายกันว่าโอกาสที่จะเป็น confirmation bias หรือโอกาสที่จะเป็นอคติเนี่ยทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยในแผนที่หลวงประเทศเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เช่นกันผมไม่อยากให้คุณชอบอภนิการเนี่ยมองมุมมองตรงเฉพาะที่ว่าเราต้องไปสารโลกเพราะว่าเราจะได้มีสายตาในเวทีโลกอย่างเดียวนะครับผมเชื่อว่าแนวคิดหลักเสรีนิยมเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่เน้นแบบว่าการเข้าหากับหลายๆประเทศนะครับเน้นการเจรจาเน้นการผลประโยชน์ร่วมแบบสันติสุขเข้าใจมุมมองตรงนี้ครับแต่ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยโลกมันไม่ได้สวยอย่างที่คุณชอบพูดจริงครับถูกต้องแต่มันมีบางรายละเอียดที่หายไปอย่างเช่นสมมติสารโลก ตัดสินให้ทะเลจีนไอตรงบริเวณพ้อพิพาทเนี่ยฟิลิปปินเนี่ยฟิลิปปินชนะคดีในทะเลจีนใต้ครับแต่จีนเนี่ยบอกไม่ยอมรับครับเพราะว่ามันเป็นอธิปไตยของจีนทุกวันนี้จีนก็ยังเอาเรือไปเล่นไปทําการกดดันเรือยามฝั่งของฟิลิปปินอยู่เลยนะเพราะจีนไม่ยอมรับอำนาจสาลโลกอันหนึ่งกรณีละกรณีที่ 2, สองรัสเซีย raine, ยูเครนรัสเซียไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกถูกต้องครับมันไม่จบแต่รัสเซียก็มีโอกาสความชอบธรรมในการบุกยูเครนต่อได้เพราะ รัสเซียไม่รับฟังอํานาจสา่โลกข้อแรกับว่ามันเป็นเรื่องของระหว่างสองประเทศคือรัสเซียกับยูเครนครับแม้ชาติอื่นจะพยายามแทรกแซงส่งอาวุธมาให้เนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่ได้แปลว่ารัสเซียเนี่ยจะหมดความชอบธรรมในเวทีโลกเพราะสุดท้ายรัสเซียก็ยังคงมีพลังอํานาจมีน้ํามันในการที่จะไปขายประเทศนู้นประเทศนี้เพื่อทําการ ซื้อขายได้เพราะรัสเซียเนี่ยถือครองทรัพยากรน้ำมันถูกไหมก็เท่ากับว่ามีเอาทรัพยากรตัวนี้ไปต่อรองเจรจากับประเทศอื่นประเทศอื่นเนี่ยก็ต้องรับฟังคาขอของรัสเซียอยู่ดีเพราะอะไรรัสเซียเป็นสมาชิกใหญ่ครับเราชนะสงครามโลกครั้งที่2ด้วยเพราะในการไปช่วยบุกเยอรมน,นีให้แพ้ไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากจะบอกก่อนสหรัฐตอนนี้กลัวกลัวลที่3เลยนะก็ไม่ได้ยอมรับอำนาจสานโลกครับแล้วไม่ยอมรับเนี่ยสามารถสหรัฐเสียเปรียบในเวทีโลกไหมไม่เพราะเป็นมหาอำนาจประเทศไทยเนี่ยก็สามารถหยู่จุดนั้นได้แม้ประเทศไทยไม่ใช่มหาอำนาจ แต่ประเทศไทยเนี่ยตามหลักอาติเค e าสาิเนี่ยนะครับถ้ารัฐศาสตร์หรือประเทศไหนเนี่ยไม่ยอมรับนะครับอำนาจเขตศาลตรงนี้ก็มีสิทธิที่จะปฏิเสธไม่ไปศาลโลกได้นะครับเราไม่ได้เสียอะไรนะครับถ้าเรามีผลมากพอหรือเอกสารชี้แจงมายัางต่างประเทศว่าพื้นที่ตรงนี้ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมันเป็นของเรานะครับมันไม่ใช่ของคนอื่นไม่ใช่ของกัมพูชาแผนที่1ต่อ50 0 0 0นเนี่ยสากล international เลกนไนเซชันเนี่ยเขายึดไว้เลยครับหนึ่งต่อห้าหมื่นคือแผนที่สากลอเมริกาย,ยังยอมรับเลยนะครับไม่ใช่หนึ่งต่อสองแสนนี่กัมพูชามาอ้างเพราะฉะนั้นพื้นที่เขตสันปันน้ำเนี่ยในหลวงรัชกาลที่๕ทรงตัดเอาไว้เลยว่าไม่มีข้อพิพาทกับใครครับไม่จำเป็นต้องไปขึ้นศาลเพราะเราไม่มีปัญหาอะไรกับศาลอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกัมพูชาแต่ที่เราเสียขออพระวิหารไปเนี่ยในปีสองพันห้าร้อยเนี่ยหนึ่งเก้าหกสองเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกก่อนว่ามันเป็นเพราะเราเงียบมามาตลอด40-50ปีไม่ได้มีกการทเอสาาาาาารรคคัััดด้นศศลลลลโกกกยยงงไม่ท็เตสินนนเออาแผทีี่่่1ต2กัมพูชาอ้างเน,งเน,นี่ย ให้ชนะคดีไปสุดท้ายเป็นไงฮะเราเสียข้อคพระวิหารเพราะอะไรไม่มีใครมาแย้งครับประเทศไทยเงียบม,มาตลอดก็เลยทําให้เป็นเหมือนการยอมรับโดยปริยาโดยพฤตินายน,นะครับแต่นิตินายเนี่ยเราไม่ได้ยอมรับครับเนี่ยคือปัญหาแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่คุณชอบพูดว่าถ้าเราไม่ไปศาลโลกเนี่ยเราจะเราจะ,เราจะแบบว่านานาชาติเนี่ยจะไม่ยอมรับอันนี้ไม่จริงเสมอไปนะครับผมยกตัวอ,อย่างเคสน,นี้การิกัวสารัฐรสเซียจอเจรสเซียยูเคนมาแล้วสุดท้ายก็ยังมีบทบาทในเวทีโลกอยู่ถ้าประเทศเหล่านั้นมีเอกสารชี้แจงหรือเหตุผลยืนยันในการยืนตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้เสียธิปไตยไปได้นะครับแล้วแผนที่1ต่อห้าหมื่นยิ่งเป็นตัวชี้วัดในการชอบธรรมเลยว่าเราเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในเวทีโลกไม่จำเป็นต้องไปขึ้นศาลครับเพราะต้องไปขึ้นศาลโดยที่หลักฐานยังไม่พร้อมเนี่ยนะฮะหรือว่าคนของคุณเนี่ยที่ส่งไปเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับเราเสียดินแดนถามว่าใครจะมารับผิดชอบครับตรงนี้คือปัญหาครับถ้าเราเสียดินแดนไปศาลโลกตัดสินให้กัมพูชาชนะไปเลยเนี่ยอนาคตถ้าต้องไปขึ้นศาลเนี่ยเราไม่มีโอกาสนในการสู้เลยนะครับเท่ากับว่าเวทีโลกเราก็ไม่มีนะครับ พื้นที่ผิดพาทเนี่ยเราก็เสียไปนะครับแล้วถามว่าถึงตอนนั้นเนี่ยผมอยากรู้ว่าคุณชอบหรือว่าคนที่เข้ามานั่งวิเคราะห์ตรงนี้นะครับผมในเรื่องของต้องภาษาโลกเนี่ยจะยังหาวิธีมาแก้ปัญหารองรับเหตุผลในอนาคตตรงนี้ได้หรือไม่ครับต้องคิดเซนาริโอเผื่อล่วงหน้าไปเลยครับว่าถ้าสมมุติคุณชอบบอกว่าไปสาโลกประกดไปเนี่ยสมมุติว่ามันเกิดผิดพลาดขึ้นมาตัดสินคดีเนี่ยจะถูกเป็นผิดเนี่ยเราถูกกลายเป็นเราผิดเลยเราเสียดินแดนไปตรงนั้นเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะแก้กลับมาเนี่ยมันยากนะครับผมอันนี้คือปัญหาคือเวลาจะไปเนี่ยต้องวีคอให้รับค้อคือผมไม่ได้บอกว่าไม่ไปไม่ได้นะครับผมผมไม่ได้บอกอย่างนั้นนะคือไปได้แต่ไปเนี่ยคุณพร้อมหรือยังครับเหมือนที่คุณชอบพูดคุณชอบคุณชอบพูดก็ถูกในระดับหนึ่งตรงที่ถ้าจะไปเนี่ยเราต้องมีความพร้อมต้องมีเอกสารถูกต้องแต่ไม่ได้บอกว่าเราจําเป็นต้องไป โดนคนหนึ่งไปเนี่ยเราต้องไปไม่ใช่นะครับตามหลักกลไกทวิภาคีการเจราจาระหว่างประเทศเนี่ยสประเทศที่มีปัญหากันเนี่ยเขาต้องมาคุยกันเรื่องข้อพิพาทกัน2ต่อ2นะครับไม่มีประเทศที่สามรามาเกี่ยวข้องหรือประเทศอื่นมาแทรกแซงนะครับเราต้องเจราจาผ่าน,นกลไก JBC แต่กัมพูชาเนี่ยไม่คุย JBC จะไปศาลโลกอย่างเดียวมันผิดมารยาทางการทูตมาตาา33ครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คิดตรงนี้มากขึ้นผมคิดแบบเรียลลิส o ์โอเวนตี้ครับผมก็คือคิดแบบแนว ความเป็นจริงที่แบบสะท้อนความเป็นจริงอีกชั้นหนึ่งอะครับที่คุณชอบพูดเนี่ยมันเป็นความจริงชั้นเดียวฮะแต่ว่ามันลงลึกกว่านี้ได้ครับมันเหมือนภูเขาลําแข่งทฤษฎีภูเขาลําแข่งนะฮะมันสามารถลงลึกกว่านี้ได้ที่คุณชอบพูดเนี่ยโอเคผิวน้ําเนี่ยมันอาจจะดีครับแต่ลึกๆเนี่ยผลกระทบอาจจะมีมากกว่าที่คิดถ้าเรานึกจะไปก็ไปเลยเนี่ยนะครับสารโลกนะฮะคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ทํามาเพื่อแย้งกับที่คุณชอบพูดแต่อยากจะมาเสริมนะครับในมุมมองที่คุณชอบพูดเนี่ยมันถูกในระดับหนึ่งแต่มันมีบบบบาาาาางงหหลลยยยรระเอีีีดท่ไปคัั้ววมตตกิิน ก็เลยอยากจะชี้แจงไปยังคุณช่อตนะครับผมผมไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับแต่อยากจะมาให้ความรู้ตรงนี้ในการชี้แจงเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปนะครับส่วนตรงไหนข้อมูลไหนผิดพลาดสามารถมาแย้งผมได้เพราะผมก็เรียนรัฐศาสตร์อยู่ปีหนึ่งเหมือนกันแต่ผมเองก็ไม่อยากให้การเอาตรงนี้ไปขึ้นศาลโลกอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าไทยเราทําอะไรเนี่ยก็ต้องไปศาลโลกหมดไม่ใช่นะครับเรามีทิปไตยในการจูงยืนเหมือนที่คุณดรมาริกาพูดเนี่ยก็ถูกครับ คือเรามีสิทธิ์อธิปไตยได้รัเสเซียอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคมันเป็นเหตุผลในการอ้างได้ว่าเราไม่ไปแต่เราไม่ไปเนี่ยเราก็ต้องมีแผนรองรับเหมือนล้มบนบาะบนหมอนนะครับนั่นแหละ